กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวิชาดนตรี อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะอ่าเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกของเราด้วยการฝึกฟังเสียงโน้ตนะคะ เด็กๆฟังแล้วร้องตามครูหนุ่ยนะลูก โซมีมีร้องว่า ฟังค่ะ มีโซมีร้องตามลูก ฟังนะ มีโซโซลาร้องค่ะ ฟังค่ะ ลาโซลาโซลาหนูร้อง ฟังนะ ลาโซลาโซมีร้องตามค่ะ ฟังนะลูก มีโซมีโซมีหนูร้อง ฟังอีกครั้งค่ะ มีโซลาโซมีร้องตาม เก่งมากๆเลยอ่าเราได้วอร์มเสียงนะคะ ไปกับการฝึกฟังเสียงโน้ตไปแล้ว วันนี้คุณหนุ่ยมีเพลงใหม่มาให้เด็กๆฝึกขับร้องกันด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเพลงของเราก่อนนะคะ ว่าเราร้องเพลงอะไรไปบ้างแล้วนะ เพลงแรกคือเพลงอะไรคะ เพลง เพลงอะไรเอ่ย เพลงฟังซิฟังใช่ไหมคะอ่าเพลงที่สองคือเพลงบรรทัดห้าเส้นและกุญแจซอน เพลงที่สามคือเพลงแม่จ๊ะแม่จ๋านะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ อี พี นี้เพลงที่สี่แล้วนะคะ เพลงที่สี่ของเรามีชื่อว่าเพลงข้ามถนนนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องเพลงข้ามถนนกันนะคะ นักเรียนเตรียมตัวเลยลูก พร้อมเลยค่ะอ่าเด็กๆเตรียมตัวนะคะ ร้องตามพี่นางฟ้านะลูก เตรียมตัวเลยค่ะ
เด็กๆจะข้ามถนน
หนูร้องเด็กๆจะข้ามถนน
เราทุกคนต้องระวังกันนะ
หนูร้องค่ะเราทุกคนต้องระวังกันนะฟัง
เลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวา
ร้องตามเลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวา
ถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป
ถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป
ข้ามถนนให้ถูกวิธ
ร้อีงตามข้ามถนนให้ถูกวิธี
ทุกชีวีก็จะปลอดภัย
ร้องตามทุกชีวีก็จะปลอดภ
ข้ามทางม้าลายนั่นไง
ร้องตามข้ามทางม้าลายนั่นไงปัง
ข้ามทางม้าลายนั่นไง
ร้องตามข้ามทางม้าลายนั่นไง
เราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย
เราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย อ่าจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปร้องพร้อมๆกับเพลงนะลูกนะเด็กๆเปิดหนังสือร้องตามร้องตามเพลงไปเลยนะลูกนะเตรียมตัวเลยค่ะ
เด็กๆจะข้ามถนนเราทุกคนต้องระวังกันนะเลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป ข้ามถนนให้ถูกวิธีทุกชีวีก็จะปลอดภัยข้ามทางม้าลายนั่นไง ข้ามทางม้าลายนั่นไงเราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย เด็กๆจะข้ามถนนเราทุกคนต้องระวังกันนะเลี้ยวซ้ายแล้วหันแลขวาถ้ารถแล่นมาเราอย่าข้ามไป ข้ามถนนให้ถูกวิธีทุกชีวีก็จะปลอดภัยข้ามทางม้าลายนั่นไง ข้ามทางม้าลายนั่นไงเราจะปลอดภัยถ้าใช้สะพานลอย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ไปฝึกขับร้องเพลงข้ามถนนกันแล้วนะอ่าทบทวนเพลงนะคะอีกครั้งหนึ่งเพลงต่างๆที่ครูหนุ่ยได้ฝึกฝนและทบทวนให้เด็กๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับร้องหรือว่าเต้นนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอนะคะน้องๆส่งกลับมาให้คุณครูด้วยเพราะว่าทุกเพลงที่ครูหนุ่ยสอนไปครูหนุ่ยเก็บคะแนนไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือเต้นนะคะในแต่ละเพลงเพราะฉะนั้นถ้าน้องร้องได้เต้นได้เพลงไหนผู้ปกครองถ่ายคลิปแล้วส่งกลับมาเลยนะคะครูหนุ่ยให้เพลงละยี่สิบคะแนนเลยนะนะคะอ่ารบกวนผู้ปกครองส่งคลิปวิดีโอน้องมาด้วยนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ลักษณะหน้าจอก็จะเป็นรูปคีย์บอร์ดแบบนี้นะคะ ลิ่มที่หนึ่งจะเป็นเสียงโดค่ะ แต่ถ้าหน้าจอของเด็กๆ ลิ่มที่หนึ่งไม่ได้เริ่มจากเสียงโด เด็กๆสามารถปรับเองได้นะคะ โดยจะมีไอคอนด้านบนของจอโทรศัพท์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆสามารถปรับ เลื่อนไปทางด้านซ้ายและด้านขวาได้เลยค่ะ ปรับให้ตำแหน่งที่หนึ่งของลิ่มเป็นเสียงโดนะคะ แต่ถ้าโทรศัพท์ของเด็กๆคนไหน หน้าจอโทรศัพท์ไม่ได้มีปุ่มไอคอนสามเหลี่ยม ให้เด็กๆมองไปมุมบนขวามือสุดค่ะ จะมีปุ่มไอคอนที่เป็นสามขีด เด็กๆกดเข้าไปนะคะ หาคำว่าคีย์บอร์ดล็อกอยู่ แล้วปิดค่ะ เท่านี้ปุ่มไอคอนสามเหลี่ยมก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆสามารถกดเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือ หรือทางด้านขวามือได้เลยนะคะ เลื่อนให้ลิ่มที่หนึ่งเป็นเสียงโดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีของเรานะคะ เด็กๆเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนเพลงกัปตันน้อยของเรา นักเรียนเปิดแล้ววางมือที่แอปพลิเคชันกัน วางที่พี่กระต่ายตัวที่สามนะคะ ทบทวนนิ้วกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดนิ้วโป้งนะลูก หนึ่ง สอง สาม โด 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 เรนิ้วชี้ค่ะ เร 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 มีนิ้วกลางค่ะ มี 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 ฟานิ้วนางลูก ฟา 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 ซอนนิ้วก้อยค่ะ ซอน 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 ฟานิ้วนางต่อเลย ฟา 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 นิ้วกลางมี มี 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 นิ้วชี้เร เร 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 นิ้วโป้งโดค่ะ โด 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นิ้วโป้งโด โด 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 นิ้วชี้เรค่ะ นิ้วกลางมีลูก มี มี นิ้วนางฟาค่ะ ฟา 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 นิ้วก้อยซอนค่ะ ซอน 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 นิ้วนาง ฟา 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 นิ้วกลาง มี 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 นิ้วชี้ เร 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 นิ้วโป้ง โด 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 อ่าพอกันได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอามือซ้ายนะคะ มาวางที่คอร์ด C ที่พี่กระต่ายตัวที่สองกันนะลูกนะ แปลงร่างยังไงจำได้ไหมคะ เอานิ้วนางแปลงร่างลงมาแล้ววางนิ้วเรียงกันไป อ่าสำหรับเด็กๆที่ ใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นะคะ ให้นักเรียนเล่นทีละข้างก็ได้ลูก แต่ว่าถ้านักเรียนคนไหนมีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้าน เด็กๆสามารถวางสองมือได้เลยนะคะ คอร์ด C เราจะกดนิ้วก้อยกับนิ้วโป้ง พร้อมกันสองนิ้วแล้วกดค้างยาวสี่จังหวะนะคะ คอร์ด C อีกหนึ่งรอบนะคะ กดคอร์ด C ใหม่พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม คอร์ด C อ่า อีกรอบนะคะ กดพร้อมกันใหม่ หนึ่ง สอง สาม คอร์ด C อ่า เดี๋ยวเราจะลองเล่นคอร์ด C พร้อมมือขวากันนะคะ เด็กๆตั้งสติดีๆนะคะ คอร์ด C พร้อมโดนะลูก หนึ่ง สอง สาม กดคอร์ด C โด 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 กดคอร์ด C พร้อมเรค่ะ เร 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 กดคอร์ด C พร้อมมีลูกยกกด มี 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 คอร์ด C พร้อมฟาอีกครั้งค่ะ ยกกด ฟา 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 คอร์ด C พร้อมซอนค่ะ ยกกด ซอน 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 คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ ยกกด ฟา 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 คอร์ด C พร้อมมีค่ะ ยกกด มี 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 คอร์ด C พร้อมเรลูก ยกกด เร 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 คอร์ด C พร้อมโดค่ะ ยกกด โด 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม ไป โด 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 คอร์ด C พร้อมเร ยก เร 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 คอร์ด C พร้อมมี มี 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 คอร์ด C พร้อมฟายกกด ฟา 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 คอร์ด C พร้อมซอนยกกด ซอน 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 คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ ฟา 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 คอร์ด C พร้อมมีลูกยก มี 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 คอร์ด C พร้อมเรค่ะ เร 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 คอร์ด C พร้อมโดลูก โด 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 อ่า เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกับเพลงกันเลยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลยลูก พร้อมกัน คอร์ด C พร้อมโดค่ะ คอร์ด C พร้อมเร เร เร คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมฟา คอร์ด C พร้อมซอน คอร์ด C พร้อมฟา คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมโดค่ะ อีกหนึ่งรอบคอร์ด C พร้อมโด คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมฟา คอร์ด C พร้อมซอน คอร์ด C พร้อมฟา คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมโด รอบสุดท้ายค่ะ คอร์ด C โด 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 คอร์ด C ค่ะ เร เร คอร์ด C พร้อมมีลูก มี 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 คอร์ด C พร้อมฟาค่ะ คอร์ด C พร้อมซอนค่ะ คอร์ด C พร้อมฟา คอร์ด C พร้อมมี คอร์ด C พร้อมเร คอร์ด C พร้อมโด ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทบทวนมือโน้ตเพลงแล้วก็คอร์ด C กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองฝึกเล่นพร้อมเพลงกับตันน้อยกัน เด็กๆวางมือที่แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นะคะ เด็กๆวางมือขวาข้างเดียวก็ได้นะลูกนะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่มีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ นักเรียนวางสองมือได้เลยลูก เพื่อการฝึกฝนที่ดีนะคะอ่าเด็กๆเตรียมตัวรอเพลงนะคะ แล้วเราร้องเพลงก่อนแล้วค่อยเล่นโน้ตตามเพลงกัน เตรียมตัวเลยค่ะ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม มาขับเครื่องบิน สนุกทุกวัน ขับเครื่องบิน ชวนโดเรมีค่ะ ชวนโดเรมีอีกรอบ เราปรบมือ คอร์ด C พร้อมโดเตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม โด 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 คอร์ด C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  มี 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 คอร์ด C คอร์ด C ว้าว เก่งมากๆเลยลูก อ่า สำหรับเด็กๆที่เล่นสองมือได้นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยลูก เตรียมตัว ป้ายกัปตันตัวน้อยน้อยมาขับเครื่องบิน สนุกทุกวัน ขับเครื่องบิน ชวนโดเรมีพร้อมกัน ชวนโดเรมีอีกรอบ เราปรบมือ คอร์ด C พร้อมโดเตรียมตัวพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เริ่ม คอร์ด C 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 ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ทบทวนเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทบทวนเพลงขับร้องข้ามถนนนะคะ หรือว่าเพลง กัปตันน้อยกับนวลหันษานะคะ ฝากให้เด็กๆฝึกฝนและทบทวนกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วย อี พี นี้เราพอกันแค่นี้ก่อน เราเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ